เอาละครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเรามาเปลี่ยนด่านกันบ้าง เจอกันในสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ อันนี้เป็นบท Conquest นะครับมี3จุดให้ยึด ใครทำคะแนน หมดก่อนนี่แพ้นะครับ มาเริ่มกันเลย เรามากับปืนคู่ใจของเราอีกแล้วครับปืนทอมสัน วิ่งเข้าบีก่อนครับอันดับแรก มาครับมาครับ
Hier, das müsste helfen.
มีนะมี วิ่งฝ่าระเบิดไปเลยโดนไปหนึ่งครับ จัดการมันเพื่อน เติมกระสุนเตือนเลือดแรกร้อน ช่วยดีไหมเราเพื่อน ไม่ได้ว่ามันเยอะเกิน โทษทีว่า เฮ้ย ตัวเดิมครับตัวแรกครับของเรา เพื่อนเจ็บตื้อเลย
Ich flick dich zusammen, Soldat.
หมอบครับ เห็นแขนโปรนะแขนโปรเราต้องเก็บให้ได้ โดนบาซูก้ายิงสวนเข้ามาครับ ยังรอดอยู่ เพื่อน จัดการตอนนี้ก่อนมาเพื่อนหรือคุณมา ฉีดยาหมอฟรีนเข้าไป จัดการกระสุนหมดครับปืนสั้นไปก่อนครับ ปืนหลักแล้วกระสุนหมดนะครับตอนนี้ เคลียร์
Komm, ich krieg dich wieder hin.
กระสุนหน่อยเพื่อน ไม่เอาซีโฟไม่เอาจะเอากระสุนโอเคได้แล้วครับกระสุน โอ้ยระเบิดระเบิดถอยถอย อย่าเพิ่งเข้าไป อย่าพลีกลามครับอย่าพลีกลามนัวเหลือเกิน เฮ้ยวิ่งผ่านไปหนึ่งยิงไม่ทันครับสองครับยิงไม่ทัน มาทำไมโอ้ยเก็บหมดครับพี่รักครับ เราช่วยหน่อยเพื่อนมาคนเดิมครับ ยิงสาดไปก่อน เดี๋ยวโดน เข้าไปแล้วครับ เฮ้ยโอ้เพื่อนเราเอง อย่าให้จุดสีฟ้าครับขึ้นมาแล้วโอ้โหเจอแล้ว ดวลปืนกันอย่างกระจอนบิ๊ก มา หัวแล้วครับ เข้าหัวเต็มเต็ม สอยครับแบบนี้ต้องสอย มาลุกขึ้นมาเพื่อน
Halt still, das haben wir gleich.
เอาเห็นหัวแล้วแป๊บ ไปไม่แล้ว ช่วยเพื่อนก่อนครับ เฮ้ย เอาเพื่อนวิ่งกลับไปตายเลยเอาตายสอง โอ้โหเยอะเกินไปครับเราเก็บได้แค่สองตัวเท่านั้น ขอบคุณเพื่อน ว่ายังไงครับไว้ดีหรือเปล่าได้มาตัวนะครับ ไม่น่าเข้าเลย ต้องเข้าเลยลองเสียงดูครับ ไงเพื่อน ไม่กล้าอะไรวะ เพื่อนโดนยิงจากข้างล่างครับ เฮ้ยเพื่อน เรา ไม่ไหวจริงๆว่ะ หมุมก็ดีกว่า มาต่อครับช่วยคนนี้ก่อน มาเพื่อน
Ich bin für dich da.
เรื่อยขึ้นไปเรื่อยครับ ไปจัดการเพื่อนเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
Gleich geht's dir besser.
เรื่อยลุกขึ้นมาแล้ว จะได้เรา กันไว้กันไว้เพื่อนกันไว้ อย่าให้มันขึ้นมาได้ จุดนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเรายึดจุดนี้ได้นี่นะ เราจะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนเฮ้ยเพื่อน เยอะครับ มันนัวจริงๆครับแมปนี้ เพื่อนนอนครับชุบเพื่อน ก่อน
Mit besten Grüßen. Halt still. Bin ja da.
ขึ้นไปมาอีกรอบครับ อุ้ย เยอะครับ เหลือไปเหมือนกันแล้ว มาเล่นข้างนอกมั่งครับ อุ้ยยิงมาจากไกลๆครับ ไม่ไหวครับเรา
Rauchgranate mit besten Grüßen!
ปืน SMG ครับ ระยะไกลนี่สู้ไม่ได้เฮ้ยเพื่อน แป๊บขอออกจากเคลียร์ตรงนี้ก่อน อุ้ย เฮ้ยอะไรวะมึงยิง ผ่านไปหลังมาได้ไง ขอบคุณเพื่อน เคลียร์จุดนี้เคลียร์ครับ ช่วยเพื่อนก่อน
Ich versorge deine Wunden.
เฮ้ยวิ่งฝ่ามาเก็บไปหมดเพื่อนมีตัว เฮ้ยเอ้ยยังมีมาอีก แม่มาทำไม กลับไปช่วยเพื่อนก่อนครับเพื่อนเรา นอนอีกแล้ว
Rauchgranate kommt! Ruhig atmen. Ich flick dich zusammen.
มาครับพ่อหมอ เฮ้ย ตกกระจายหมดเยอะเลย มีอีกหรือเปล่าครับ ซูมก่อน มา เคลียร์ยังเคลียร์เพื่อน โอ้ยตรงนั้นยังไม่เคลียร์ มันไม่ตายวะ เยอะครับตรงนี้เยอะมาก เรียบร้อยครับ ไม่อีกไม่อีก เติมเลือดก่อน เอาเลือดไปเพื่อน เอาเลือดไป มาอยู่ตรงนี้ครับ เกือบ มันเกือบตาย ยิงขวาเพื่อนเดี๋ยวเรากันตั้งซ้าย โอ้ด้านขวาตายเพียบเลยครับ เกือบกับเราเนี่ยเกือบตาย รอก่อนเพื่อน ขอเกี่ยวตรงนี้ก่อนเราชุบหน่อยมาได้จริง โอ้ตายหมดเลยเพื่อนเรา ในนั้นมีนะ เฮ้ยฝั่งซ้ายวิ่งไป เฮ้ยเห็นวัวแล้วเห็นวัวแล้วตามกับตาม 7 2มาเพื่อนมาเจอกันหน่อย ทางขวามีไหมครับ วิ่งไปหนึ่ง เราเช็คขวาก่อนเฮ้ยไม่มีไหมวะ เฮ้ยเพื่อนมันเข้ามาแล้ว อุ้ย ทางขวายิงครับ เพื่อนเรานอน เต็มเลย มาเพื่อนมา
Ganz ruhig. Das wird schon wieder.
ลุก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 
Werfe Rauchgranate. Ich kümmere mich um dich.
ถอยมาเพื่อน อันตราย ยิงจุดเกิดก่อนครับให้มันนอนเลยตอนนี้ เรา เข้ามาในจุดซีแล้วครับ
Ich habe Medikamente.
มาจุดซีบ้าง มีไหมเอ่ยแถวนี้ เอ้ย โอเคเพื่อนสุดยอด ช่วยกันช่วยกัน มาอีก อ๋อ โดนระเบิดไปครับ โอเคเรียบร้อยครับจุดสี่เป็นของเราในที่สุด แต้มเหลือครับลงระเบิดควันตรงนี้เลยเล่นไป
Ja, wir brauchen Rauchbeschuss. So bald wie möglich.
ไปครับเราวิ่งเข้าไปจุดบีกันดีกว่า บีเราถูกยึดอีกแล้ว โอ้ยใครยิงตอบมาตามมา ไป โดนยิงจับหน้าเลยครับหน้าเลยกันเลยทีเดียวเชียว ไอ้เพื่อนช่วยเพื่อนก่อน มาแล้วลุกขึ้นมา ไหนวะ ยิงเพื่อนเราทำไม ไปไหนไปไหน โอ้โหเพื่อนเลยครับเพื่อนเลยไปไหนเพื่อน เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน ไม่ยิงติดครับยิงติดเก้าอี้ครับ ได้มาหนึ่ง เอากระสุนหมดอีก แป๊บแป๊บเพื่อนรอ reload แป๊บไปไหนละเพื่อน เก็บมันเก็บมันกระสุนหมดครับเหลือแต่ปืนสั้นมา โอ้โห เสียดายมากเลยครับแต้มขาดกันนิดเดียว0-11ครับเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับเรา นิดเดียว ยื้อไม่ไหวจริงๆครับ โอเคครับทุกคนถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ